ใครที่กำลังดูเทปเนี้ยต้องแบบตื่นตาตื่นใจกันแน่นอนเลย
แต่เรื่องก็คือนอกจากเป็นความแฟนตาซีตามชื่อ ก็มีฟาร์มตามชื่อเลยเหมือนกันนางก็เป็น feel แบบว่าโอ้โหหล่อเท่เหล่พ่อมาก
อ๋อมาแบบ เราอาจจะไม่ได้เจอพระเอกตามที่แบบงานเดินแบบเจอที่ไหนอ๋อโรงพยาบาลสัตว์ <laughs> ก็คือมาตามต่อนายเอกของเรานั่นเองสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
กลับมาพบกับเรานะคะวันนี้อาจจะแปลกหูแปลกตาไปนิดนึงวันนี้มีกันสองคน
เฮ้ยแต่มีสองคนที่เหมือนสามคนนะเพราะว่าหนูคนนึงก็เหมือนสองคน
อ่ะเฮ้ยพูดเองนะโอเควันนี้น้องดีมติดภารกิจเล็กน้อยนะคะก็เลยวันนี้ก็จะเหลือแค่ปานกับป๊อปกันสองคนแต่ก็ยังพบกับพวกเราในรายการมโน
ใช่ มโน
แจ่ม
แจ่ม ตื่นเต้นสุด
ใช่วันนี้ถึงแม้มีกันแค่สองคนแต่ว่าเราก็ยังมีความพิเศษมาฝากเพื่อนๆชาวเอเวอร์ไวกันทุกคนจ้าเชื่อว่าใครที่กำลังดูเทปเนี้ยต้องแบบตื่นตาตื่นใจกันแน่นอนเลย
แต่ใดๆก็คือแจ้งไว้ตรงนี้เลยว่าหากมีการออกเสียงผิดในภาษาจีนหรือภาษาอังกฤษใดๆต้องขออภัย
อันนี้ต้อง ขออภัยมาณที่นี้ด้วยเพราะว่าไม่ชำนาญไม่เชี่ยวชาญทั้งภาษาจีนภาษาอังกฤษภาษาไทยก็ไม่เชี่ยวชาญ
ณที่นี้ด้วยใช่ เชี่ยวชาญภาษาเดียว ตอนแรกจะบอกว่าเชี่ยวชาญภาษาไทยพี่ป่านนะคือเล่นไปก่อนเลยว่าไทยก็ไม่เชี่ยวชาญ
ก็คือไม่เชี่ยวชาญอะไรเลยบ้าเราเชี่ยวชาญอยู่ภาษาไทยนะคะอ่ะโอเคพูดกันอย่างนี้ก็น่าจะพอจะเดาออกกันบ้างแหละว่าวันนี้เราจะมาทำอะไรกันนะคะวันนี้
ดูปึกนี่สิคะ
มันเยอะมากจริงทุกคนวันนี้นะคะเราจะมาเขาเรียกอะไรนะประกาศลิขสิทธิ์
จริงๆก็คือแบบไปคุยกับกองมาว่าแบบเฮ้ยพี่พอจะมีแบบเรื่องไหนที่พอให้หนูแอบต้อจากใต้โต๊ะบกมาบอกแบบ
อุ้ยตายแล้ว
มาบอกแฟนๆคนอ่านก่อนได้ไหมอะไรเงี้ยเขาก็เลยแบบ
นี่เขาเป็น นาตาชานะคะ
ยื่นนี้มาให้ว่า เชิญค่ะอย่างเงี้ย
มาดังปึ้งนี่เลยนะคะทุกคนอยากให้ดูความหนาวันนี้ขอดูโพยกันสักเล็กน้อยเพราะว่าแบบข้อมูลหลายเรื่องจริงๆเยอะจริง
ซึ่งแบบเราอาจจะแบบไม่ได้เจาะลึกทุกเรื่องเนอะเพราะว่า
ๆใช่อยากให้ทุกคนไปรอติดตามด้วย
อย่าง ใช่อย่างที่บอกว่าแบบพวกข้อมูลรายละเอียดต่างๆเนี่ยก็คือจะต้องรอติดตามอีกทีหนึ่งตอนที่เราแบบประกาศลิขสิทธิ์เป็นทางการหรืออะไรก็ว่ากันไปเนอะเพราะว่า
ใช่ วันนี้เหมือนแบบมาแย้มๆให้ทุกคนแบบอ่ะเก็บตังค์เตรียมเปย์อ่ะเตรียมไตอะไรกันไว้ให้เรียบร้อยก่อนแล้วเดี๋ยวพวกรายละเอียดเดี๋ยวรอติดตามทางเพจแล้วก็ทาง
ใช่
Twitter ของ LY กันอีกทีนะจ๊ะ
ใช่ คิดว่าเดี๋ยวพี่วายก็คงจะมีแจ้งหลังจากนี้แหละ
ใช่ไหมพี่วายเตรียมพพี่วายอ่ะอยากจะประกาศใจจะขาดแล้วจ้าอยากให้ทุกคนแบบกรี๊ดกราดอะไรแบบนี้อ่ะ ว่าแล้วก็มาเริ่มกันที่เรื่องแรกกันเลยดีกว่าเชื่อว่าเรื่องนี้ แฟนๆหลายคนน่าจะติดตามกันอยู่
ต้องบอกว่าตั้งแต่เราเปิดตัวภาพวาดโครงกระดูกไป
อุ้ย
ตอนนั้นทุกคนก็แบบว่าเฮ้ยมีความแบบเฮ้ยชอบงานเขียนของอาจารย์คนนี้อะไรอย่างเงี้ยก็คือนอกจากภาพวาดโครงกระดูกแล้วเรามีอีกเรื่องนึงมาด้วยเป็นของอาจารย์คนเขียนคนเดียวกันเลย
นั่นก็คือ
เรื่องแฟนตาซีฟาร์มเนอะ
โอ้เย่ตอนแรกอะฉันว่าฉันจะอ่านภาษาจีนแต่ฉันก็ดู
จริงๆต้อง ไม
ฉันข่ออ่านภาษาชื่อภาษาอังกฤษก็คือแฟนตาซีฟาร์มนั่นเองค่ะ
ใช่ใช่เพราะว่าเรื่องนี้ค่อนข้าง mass ในชื่อภาษาอังกฤษเนอะแบบแฟนตาซีฟาร์มอะไรเงี้ยแล้วด้วยความงานเขียนของอาจารย์ซีจือซุย
ถ้าออกเสียงผิดขออภัยด้วยนะคะ
อาจารย์ ใช่คืออาจารย์เขาจะค่อนข้างเขียนเป็นแนวแบบแนวสยองขวัญแต่ก็มีความ romantic comedy แล้วก็มีความแบบเป็นมุกตลกเฮฮาโบบะด้วยอะไรอย่างเงี้ย
หรอ คือไม่ได้แบบว่าน่ากลัวแบบสยองขวัญอะไรอย่างนั้นอย่างเดียวใช่ไหม
ใช่ใช่ ดูอย่างภาพวาดโครงกระดูกตอนแรกก็แบบเฮ้ยมันจะต้องน่ากลัวแน่ๆแต่พอเจอนิสัยนางเอกเข้าไปก็คือเอ๊ะ
ใช่มีนักอ่านมาเมากับฉันเหมือนกันว่าจริงๆแล้วภาพวาดโครงกระดูกคือนิยายขายขำ <laughs> ฉันก็เอ๊ะอะไรยังไงนะทำเอ๊ะ
อันนี้ดูจะแบบว่าสบายกว่านั้นอีกเพราะว่าอย่างภาพวาดโครงกระดูกเขาจะแบบมีผีโผล่มาน่ากลัวให้เห็น
อ่า อาจจะเหมือนแบบมีแบบตกใจมีกลัวเล็กน้อยอะไรแบบนี้แต่นี่คือ
ใช่ อันนี้คือ Slice of Life เลยเพราะแบบ
เออ
เรื่องคือแฟนตาซีฟาร์มเนอะก็คือเรื่องก็คือนอกจากเป็นความแฟนตาซีตามชื่อก็มีฟาร์มตามชื่อเลยเหมือนกัน
คือถ้าดิฉันอ่ะคุณป๊อปแบบมา spoil ให้ฟังเล็กน้อยแล้วดิฉันก็แบบฮะ อีหยังวะมันแบบ ถามจริงเอาจริงเหรออะไรเงี้ยอย่างอ่ะเริ่มเรื่องก็คือนายเอกของเราใช่ไหมก็คือเหมือนลาออกจากงานแล้วก็ไปอยู่ที่ชนบทใช่ไหมเออ
ใช่เหมือนกับ กลับไปบ้านเกิดเหมือนแบบกลับไปอยู่บ้านยายหรือกลับไปบ้านเกิดอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มีความตั้งใจว่าฉันจะใช้พื้นที่ตรงเนี้ยในการแบบเหมือนกับทำฟาร์มอะไรอย่างเงี้ย
อ่ะมาละหนึ่งรับบทคนสวน
เหมือนกับเหมือนเขาแค่แบบอยากจะไปพักผ่อนแล้วก็แบบอยากจะไปใช้ชีวิต slow life ใช
slow life แบบนี้นะคะแต่
่ วันแรกที่เข้าไปก็เจอเรื่องเลยจ้ะมีแบบเหมือนกับว่าแบบเจอก้อนอะไรก็ไม่รู้เหมือนเป็นจิ้งจกยักษ์หรืออะไรของเขาอย่างเงี้ย
เอาเลยเหรอ
ใช่แล้วน้องนางเอกเราก็จะเป็น feel แบบว่า
เขาแบบไม่หือไม่อือปะ
ไม่ค่อยกลัว ใช่
ทานโทษ
น้องจะแบบไม่ค่อยกลัวแต่แบบไม่ใช่ว่าแข็งแกร่งนะแต่อาจจะแบบความรู้สึกช้าหรืออะไรอย่างเงี้ย
ก็คือแบบอาจจะเจออีอันเนี้ยเจอไปวันนี้สมมติเจอวันนี้ใช่ปะอาจจะมารู้สึกกลัวอีกทีคือ3 วันผ่านไปอย่างนี้
เฮ้ยแต่ว่าตอนที่เขาเจอก็คือพระเอกเราอะโผล่มาแล้วมาช่วยเขาไว้พอดีซึ่งตอนที
อ๋อเฮ้ย ค่าตัวไม่แพงเหมือนกันเนี่ย
่พระเอกเขาโผล่มาเขามาเป็นก้อนดำๆเว้ยซึ่งนางเอกก็แบบว่า
อ๋อ
ใครหรืออะไรหรือเป็นก้อนอะไรแต่ว่าวันเช้าวันต่อมา
มวล เป็นมวลสารชนิดหนึ่งอย่างหนึ่งอะไรวะ
ใช่แต่เช้าวันต่อมาพระเอกเราก็มาเคาะประตูบ้านแล้วก็แบบเหมือนกับหยิบซากจิ้งจกอะไรอย่างเงี้ยขึ้นมาให้นางเอกดูว่าแบบว่าเออ
ไม่แล้วคือวันรุ่งขึ้นคือมาในแบบน่ะมาในเป็นร่างคนเนี่ยเหรอ
มา เป็นร่างคนใช่ใช่
อีหยังเด้
<laughs> แล้วเหมือนหลังจากนั้นคือปกติถ้าเราเป็นคนปกติก็จะแบบเอ๊ะนี่มันเป็นใครวะแต่น้องนางเอกเราก็คือเป็นคนแบบ
เออเออ ก็แต่ก็คือต้อนรับคนแปลกหน้านะ
สบายสบาย ใช่ก็คือช่วยกันฟัง <laughs> ช่วยกันฟังสองคนใช่
เฮ้ย ทานโทษนะคะ
ซึ่งแบบ พระเอกเราก็จะมีความลับอีกก็แบบเออเขาไม่ใช่คนธรรมดานะอะไรอย่างเงี้ย
ไอ้ยะ
ใช่ซึ่งจริงๆตอนอ่านก็รู้สึกว่าแบบหรือจริงๆแล้วนางเอกก็ไม่ใช่คนธรรมดาด้วยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออหรือเปล่าหรือยังไง
เพราะแบบ มันดูมี something ตลอดเลยแต่ว่าอย่างที่บอกว่าพวกรายละเอียดอื่นๆเราไปอ่านในเล่มนะคะ
ดิฉันก็แอบอยากรู้แบบลาย love อะไรอย่างเงี้ยคือเห็นพอบอกว่าน้องน้องนายเอกเราเป็นคนความรู้สึกช้าอะไรเงี้ยแล้วเขาจะรู้ตัวไหมนะว่าเขาแบบ
ชอบกันหรืออะไรอย่างเงี้ยเหรอ
เอออะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย
นี่ว่ามันจะค่อยๆแทรกซึมอะ
อ่ะถ้าอยากรู้เดี๋ยวเราไปติดตามกันในเล่มละกัน อ่ะโอเค
อ่ะ เราจบกับความแฟนตาซีแล้วความแบบลึกลับสยองขวัญไปแล้ว
ได้จ้ะใช่
รอบนี้เราลากกลับมาจีนโบราณที่แบบ เราไม่ค่อยมีแบบเอว่าวาช่วงหลัง
อื มเออช่วงนี้ไม่ค่อยมีช่วงนี้จะเป็นแบบจีนปัจจุบันเป็นแบบมีแบบวงการแบบอีสปอร์ตเล่นเกมอะไรอย่างงี้เนาะแต่ครั้งนี้กลับมาและจ้า
ๆใช่ใช่ ใช่ใช่ซึ่งเราก็มี จีนโบราณแล้วหนึ่งเรื่องที่ออกไปก็คือฮ่องเต้โฉมงามในแผ่นดินใช่ปะ
อ่าถูกต้อง
อันนั้นจะเป็นแนวแบบก็เป็นแบบทำแบบเหมือนกับฟื้นฟูแผ่นดินเหมือนกันแต่ว่า
อืม
รอบนี้จะมาในโทนที่เข้มข้นกว่าแต่เป็นจีนโบราณเหมือนกัน
เป็นแบบดราม่าดราม่าเป็นแบบหนักหน่วงใครที่ชอบปาดกู้บัลลังก์อ่ะต้องชอบเรื่องนี้แน่ๆเลย
นี่ว่าไวบ์คล้ายๆกันแล้วแบบดูโทนคล้ายๆกันเพราะว่าเขาคือเรื่องแบบว่าหลังตี้เนอะ
อืม ชื่อเรื่องว่าอะไรนะรางตี้
ใช่ของอาจารย์เหลียงฉาน
ถ้าอ่านผิดขออภัยด้วยนะคะ
เขาจะเป็น feel แบบ แนวจีนโบราณที่ค่อนข้างจะแบบมีความศึกสงครามต่างๆอะไรอย่างเงี้ยื
อืมอืม อ มอืมอืม
มันจะแบบให้อย่างที่บอกว่ามันจะโทนคล้ายๆตัวปัดกู้เลยเพราะว่าตัวนายเอกก็จะเป็น feel เหมือนกับว่าโดนส่งออกจากบ้านเกิดไปเป็นองค์ประกันใช่
เป็นตัวประกัน อ๋อ
แล้วก็จะแบบมีพระเอกอยู่ข้างกายอะไรอย่างเงี้ย
เหมือนก็คือแบบว่าคอยแบบช่วยเหลือซึ่งกันและกันสู้รบเคียงบ่าเคียงไหล่กันอะไรอย่างนี้แบบเป็นที่ปรึกษาให้กันอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแต่ว่ามันจะมีใน
ใช่ใช่ใช่ ใช่อะไรแบบนั้น
mood ของแบบเรื่องของศึกสงครามเรื่องของการทำสงครามอะไรอย่างเงี้ยเชื่อว่าถ้าใครที่แบบ ชอบเรื่องแบบหนักหน่วงเข้มข้นอะไรอย่างเงี้ยเรื่องนี้ต้อง
ใช่ พวกแบบ
อยากให้ฝากให้ติดตามกันด้วยอืม
สงครามระหว่างแคว้นหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็จะได้เห็นแบบความชิงไหวชิงพริบของตัวละคร
อ่า
ค่อนข้างแบบเยอะอะไรอย่างเงี้ย
เออเออเออ
อย่างที่บอกว่าจะเป็นโทนมาในแบบเข้มข้นกว่าอะไรอย่างเงี้ย
อุ้ยตายแล้วก็ถ้าใครที่ชอบแนวนี้หรือว่ายังแบบคิดถึงแนวจีนโบราณนะคะของ LY ก็อย่าลืมมาติดตามกันด้วยนะจ๊ะ ผ่านไปแล้วสองเรื่องต่อไปเป็นเรื่องที่สามนะคะเรื่องนี้ก็คือเรื่องนี้ต้องบอกว่าเขาเรียกว่าอะไรนะไม่เคยมีแนวแบบประมาณนี้อย่างนี้มาก่อนของใน
อ่ะ ใช่ใช่
EverWise เลยก็ว่าได้
คือถ้าพูดถึงพล็อตหลักคือเขาเป็นจีนปัจจุบันแหละแบบเรากลับมาจีนปัจจุบันแหละคือถ้าเป็นจีนปัจจุบันอะเอเวอร์วายทำเยอะแล้วแหละแต่อันนี้จะเป็นจีนปัจจุบันที่มีแบบเหมือนซับย่อยว่ามันจะเป็นโทนของแบบความทำงานแบบวงดนตรี
อืม อืม โอ้
มีเรื่องดนตรีมาเกี่ยวข้องอะไรอย่างเงี้ย
ย แล้วก็เป็นเหมือนประมาณแบบเป็น feel good แล้วก็เป็น inspiration ให้กับนักอ่านด้วยและยิ่งเป็นแบ่บวงดนตรีด้วยซึ่งทางเอวก็ยังไม่เคยมีแบบอะไรประมาณนี้เนาะเพราะ
ใช ใช่ใช่ไม่เคยทำวงดนตรีมาก่อนอะไรอย่างเงี้ย
ก่อนหน้านี้เราอยู่ในวงการ e-sport กัน
ใช่ใช่แต่ไม่ได้คำว่าไม่เคยทำวงดนตรีไม่ได้หมายความว่าเอเวอร์วายจะผันตัวมาตั้งวงดนตรีนะ
ไม่ใช่ไม่ใช่นะคะทุกคนอาจจะแบบมีเรื่องของแบบมีเรื่องราวเกี่ยวกับในวงการของวงดนตรีหรืออะไรแบบนี้เข้ามาอุ้ย
ใช่ ซึ่งคือชื่อเรื่องคือตัวชีหมังชิงเนาะแต่ว่าคนเขียนคืออาจารย์มู่กวาหวงซึ่งแบบคิดว่าหลายๆคนน่าจะแอบคุ้นใช่
อืมน่าจะรู้จักอืมอืม
เพราะว่าเขาก็ค่อนข้างแบบว่าเออแบบมีชื่อเสียงระดับหนึ่งอะไรเงี้ยถ้าใครชอบงานอาจารย์ของมู่กวาหวงก็คือเรื่องนี้ก็ห้ามพลาดเลย
มีชื่อเสียงเหมือนกันใช่ มันเป็นเรื่องประมาณไหนยังไงคุณปอง
จริงๆเราต้องบอกว่าโทนเรื่องพระเอกกับนางเอกเขาจะมาเจอกันแต่ว่า
แต่ว่าเขาดูเป็นคนเขาดูแบบต่างกันคนละแบบเขาเรียกว่ายังไงนะคือพระเอกอ่ะเป็นลูกคนรวยใช่ไหม
ใช่แต่นางเอกจะเป็นคนแบบที่แบบไม่บ้านไม่ได้รวยอย่างนั้นอะไรอย่างเงี้ย
รวยมาก เออแต่ว่าเหมือนแบบต้องแบบเขาเรียกอะไรนะ
ต้องหากิน
ต้อง เออต้องใช้ต้องเหมือนแบบทำงานหาเงินด้วยตัวเองอะไรเงี้ยโดยการทำอาชีพแบบเป็นนักดนตรีใช่ไหมทำวงดนตรีนั่นเองแล้วแต่พระเอกของเราเนี่ยคือรวยลูกคนรวยแต่ว่าเป็นคนแบบ
ใช่
ไม่สนใจอะไรปะไม่สนใจไม่เรียนหนังสืออะไรอย่างเงี้ยก็อยากให้ทุกคนลองติดตามดู
นี่ว่าเขาน่าจะมีปมอะไรบางอย่างแหละหมายถึงว่าตัวพระเอกแบบว่าในเมื่อเขามีพร้อมทุกอย่างแต่เขาดูเหมือนกับ
อืมอืม
เบื่อในสิ่งที่เขามีอ่ะ
อืมอืม
มันน่าจะต้องมีปมอะไรซ่อนอยู่ว่าอะไรทำให้เขาแบบแสดงนิสัยแบบนี้ออกมาอะไรเงี้ยแล้วเขาก็เลยเหมือนกับมาเจอกับตัวนายเอกซึ่งการมาเจอกับตัวนายเอกที่แบบตรงกันข้ามแบบนี้เลยอ่ะมันก็จะเป็นจุดที่ทำให้ตัวพระเอกเขารู้สึกว่าแบบเฮ้ย
อืม อืม
ฉันจะต้องเปลี่ยนความคิดอะไรบางอย่างแล้วหรือเปล่าอะไรเงี้ย
อื ม
อย่างที่บอกว่ามันก็จะดูเป็นความ inspiration หน่อยๆด้วยอะไรเงี้ย
อืมได้ข่าวว่าเหมือนฉันแอบไปอ่านมานิดนึงเหมือนประมาณว่าทั้งสองคนอ่ะทั้งพระเอกกับนางเอกเขาจะเป็น feel เหมือนแบบเขาเป็นแบบให้กำลังใจซึ่งกันและกันน่ะ ใช่ไหมแบบมันจะทำให้แบบสายซับปะสายซับซึ่งกันและกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ เหมือนเป็นสาย เป็นใช่ เป็นพระเอกนายเอกสาย support ซึ่งกันและกัน
อุ้ยแต่แล้วมันต้องแบบว่ามีความแบบอบอุ่นนิดๆแน่เลยอ่ะ
มันก็จะแบบ อบอุ่นหน่อยๆอะไรเงี้ยดูความแบบว่าเออดูเป็นเรื่องที่มัน real ๆอะไรเงี้ย
เออมันก็อาจจะแบบบางคนอ่านแล้วอาจจะอินก็ได้แบบเอ้ยเหมือนชีวิตฉันเลยอะไรอย่างงี้
อุ้ย
ไม่ได้หมายถึงฉัน <laughs> หมายถึงคนอ่านคนอื่นอะไรแบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะก็คือเรื่อง
จริงๆคิดว่าเรื่องนี้หลายๆคนน่าจะรอกันอยู่แหละ
โอ้ใช่ดิฉันได้ยินมาว่าแบบทุกคนแบบว่ากรีดกราร์ดกับเรื่องนี้อยู่
คือตอนที่มีตอนแรกที่เห็นว่ามันมีแปลอยู่ใน read อะไรใช่ป่ะแล้วตอนนั้นก็มีคนอ่านเยอะมากแล้วแบบพอถึงเวลาแบบ
อ๋อ
read อะไรประกาศว่าแบบมีสำนักพิมพ์ได้ลิขสิทธิ์แล้วตอนนั้นนะก็มีหลายๆคนแบบว่าเฮ้ยใครได้ใครได้ใครได้อะไรเงี้ย
ฉันหรือเปล่าเอวาหรือเปล่านะพี่วาหรือเปล่าคะนั่นก็คือเรื่อง
ใช่
Thriller Trainee นั่นเอง แค่ชื่อคือ Thriller ก็คือแบบ
ดูมีความ
รับประกันแล้วแหละว่ามันจะต้องแบบมีความแบบสยองขวัญอะไร
ลึกลับหรือแบบเอาชีวิตรอดอะไรเงี้ยซึ่งก็เป็นแบบอย่างนั้นเลย
เล็กๆเออ มันก็คือเป็นเหมือนแบบเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นแบบระบบปะเหมือนเป็นเกมที่แบบคุณต้องมาแบบไปเหมือนเป็น
ใช่
survivor ไปอยู่ในรายการ survivor นั้นเพื่อแบบต้องไปทำ mission เพื่อแบบให้แบบมีชีวิตรอด
อืม
คุณพระฉันยังไม่เคยเจอ
ถูกต้อง ก็คือตรงตามที่ชื่อแบบว่า Killer Trainee ของ
นิยายวายเรื่อง แบบอะไรประมาณนี้เลยนะ
คนเขียนคุณหวังหยาใช่ปะ
อืม
ก็คือในเรื่องอ่ะน้องนางเอกเราจะเป็น feel ประมาณว่าเหมือนกับ ใช้ชีวิตอยู่ปกติในยุคปัจจุบันนั่นแหละแล้วเหมือนมีเหตุทำให้เหมือนกับว่า
อืม
ตอนแรกนางเอกเราเป็นแบบนักมายากลด้วยนะเฮ้ยนานๆที่เราจะเจอแบบนางเอกเป็นนักมายากลแบบเป็นอาชีพที่แบบปกติไม่เจอในนิยายวายของเราเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อจริงเหรอ โอ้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 เป็นอีกอาชีพที่เฮ้ยว้าวอยู่อะ
คือ ใช่คือเอกเราเป็นนักมายากลแล้วเหมือนกับว่าเหมือนเขาเกิดอุบัติเหตุแล้วแบบนักมายากลอ่ะเขาต้องใช้มือเป็นส่วนสำคัญในการทำงานใช่ปะ
อ่าฮะ
กลายเป็นว่าพอเขาเกิดอุบัติเหตุปุ๊บมือเขาคือกระดูกแตกหมดเลยเว้ย
โอ้ย
ใช่แล้วเหมือนกับว่ากลายเป็นว่าเหมือนกับพอ
เหมือน
ตอนที่เขาแบบ
เหมือนขาดอุปกรณ์ในการ
ใช่แล้วเขาก็แบบพยายามหาวิธีการรักษาแต่มันก็ไม่หายสักทีอะไรอย่างเงี้ยแล้วคือตัวในเอกอะก็คือเหมือนกับนางไปอ่านนิยายเรื่องเด็กฝึกสยองขวัญตามชื่อเรื่องเนาะเดอะ
ทำงาน อืม
Killer Trainee อะไรอย่างเงี้ย แล้ว
ก็คือเป็นตามนี้เลยจ้ะเด็กเด็กฝึกสยองขวัญ
ใช่อยู่ๆนางเรื่องอยู่นางก็เข้ามาอยู่ในโลกนิยายที่แบบอยู่ในหน้าที่ของตัวละครที่แบบต้องตาย
คือเหมือนหลุดเข้าไปเงี้ยหรอ
ใช่แล้วเหมือนนางต้องอยู่ในร่างของตัวละครที่จริงๆต้องตายตั้งแต่ด่านแรกๆแหละเพราะว่าในเรื่องมันจะเป็นแบบเกมจำลองการใช้ชีวิตแบบเด็กฝึกอะไรเงี้ย
อุ้ยตายแล้ว โอ
ซึ่งในเรื่องอ่ะมันจะแบ่งเป็นคลาสแบบ
้
A B C D E F
อืมอืมอืม
แล้วก็ S
อ
ซึ่งคลาส S จะเป็นแบบมีแค่10คนแล้วแบบคนที่อยู่คลาส
ืม
S คือแบบ โอ้โหจะแบบมีบัลลังก์นั่งขึ้นไปดูยิ่งใหญ่อลังการอลังการ
ดิฉันนึกถึงProduce 101 มีคัส A B C D E F เลยนะจ๊ะไปเลยจ้า
ใช่ซึ่งพระเอกเราอะอยู่คลาส S ไงนางก็เป็น feel แบบว่าโอ้โหหล่อเท่เหล่พ่อมาก
อ๋อมาแบบ
ใช่เขาแบบทั้งหล่อทั้ง
เกลียดมาหล่อได้เลยเนาะ
คือเขาแบบทั้งหล่อแล้วก็แบบวิวมีความสามารถอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาก็อยู่คลาส S ใช่ปะซึ่ง
ได้ข่าวว่าเปิดตัวแบบว่า บนบัลลังก์กันเลยทีเดียว
ใช่คือแบบกองบอกว่าตอนเพลงผมตอนแรกคือหล่อมากหล่อไม่ไหวนี่ก็แบบ
โอ้ยตายแล้วอ่ะ
เอ๊ะ
มันจะขนาดไหนนะ
รอดู ซึ่งตัวในเอกอะเขาเข้ามาเล่นเกมแล้วเหมือนกับว่าเขาก็ไม่ได้อยู่คลาสสูงเขาก็อยู่แบบคลาสต่ำๆอะไรเงี้ยแหละแบบไม่ได้ถึง A ด้วยซ้ำอะไรเงี้ย
อืม อืมก็คือเหมือนต้องเข้ามาเก็บเวลไปเรื่อยๆอย่างนี้ถูกปะ
แล้วเหมือน ใช่ใช่แล้วเหมือนกับว่าพอถึงเวลาเสร็จปุ๊บมันจะมีเหมือนกับว่ามันจะมีการประเมินตลอดเวลาใช่ปะของระบบอะไรเงี้ยเหมือนแบบทำภารกิจหนึ่งปุ๊บ
อ่า
เราทำภารกิจออกมาแล้วเป็นยังไงระบบก็จะแบบว่าเหมือนกับประเมินว่าเออความสามารถระดับเนี้ยควรจะอยู่
ก็คือจะเลื่อนขั้นได้หรือยังอะไรอย่างนี้ใช่ปะ
ใช่ซึ่ง มันจะมีรอบหนึ่งที่เหมือนกับว่าตัวระบบอ่ะเคยบอกว่าแบบเฮ้ยความสามารถระดับนายเอกอะอยู่ระดับคลาส S ได้เลยนะ แต่อีพระเอกอะก็คือแกล้งน้องก็คือแบบ
อืม
บอกนายเอกก็แบบว่าเฮ้ยระดับเธออยู่ในแค่แบบคลาส C อะไรเงี้ย
เฮ้ยเดี๋ยวแก ระดับแบบว่าจะแบบนี่เหมาะกับการอยู่คลาส S ได้กับอีพระเอกบอกว่าระดับนี้อยู่แค่คลาส C นี่คือมันต่างกันเยอะเหมือนกันนะ
ใช่คือแบบว่าคือจริงๆแบบ ไม่สิต้องบอกว่านางอะย้ายไปอยู่ห้อง C แต่ว่าจริงๆอะอีพระเอกอะมันแกล้งว่าให้น้องอะอยู่คลาส F เลยเว้ย แย่กว่าคลาส C
ฉันคือ
แย่กว่าคลาส C
ทุบนะฉันขอทุบนะฉันพูดเลย
ใช่คือจริงๆระบบให้อยู่คลาส S แต่ว่าอีพระเอกให้มาอยู่คลาส F แล้วก็อยู่ห้อง C
แร งมากค่ะ
ซึ่งห้อง C เป็นห้องที่อีพระเอกอะคล้ายๆเหมือนแบบเป็นครูฝึกอยู่ในห้องนั้นอีกทีนึง
ชอบเขาแหละ
ก็คือพยายามจะหาทางเข้าหาแหละแต่ไม่ใช่ฉันก็โกรธนะแบบ
ชอบเขาแหละ
คือ F ก็เกินไปป่ะ
คือไม่ได้ปะวะ แกคือแบบมันห่างกันเยอะมากนะเว้ยคือเอาจริงๆถ้าสมมติในความรู้สึกของเราอะคือแบบเฮ้ยกว่าจะแบบ ฉันกว่าจะไปถึงระดับนั้นได้ฉันก็มีความสามารถนะเว้ยเฮ้ยทำไมทำกับน้องแบบนี้อ่ะฉันไม่ได้เลยค่ะ
ใช่ก็เลยกลายเป็นแบบอย่างนั้นไปซึ่งตอนหลังๆอะเดี๋ยวนายเอกจะมีแบบว่าด้วยความที่เขาเคยเป็นนักมายากลใช่เขาจะมีแบบเขาจะใช้ไพ่ในการหาเงินแล้วก็แบบเอาไปซื้อ
อืม
item อื่นๆอะไรเงี้ย
จริงเหรอ
ใช่ซึ่งเขาก็จะแบบโหถ้าบอกว่าแบบมายากลก็ต้องคู่กับเล่นไพ่ใช่นายเอกก็คือจะแบบเก่งเรื่องการแบบพลิกไพ่อะไรเงี้ยมากแล้วก็จะแบบหาเงินไปซื้อ item
อุ้ย เออเออเออ อุ้ยตายแล้ว อุ้ยเก๋ไก่อยู่นะทุกคนแต่ว่าทีนี้ถ้าอยากรู้ว่ามือของนายเอกเราจะหายเป็นปกติไหมแล้วก็น้องจะได้เลื่อนคลาสไปอยู่คลาส
อืม
S ไหมยังไงอันนี้เดี๋ยวต้องไปรอติดตามกันในเล่มนะจ๊ะ
นี่ต้องรอติดตามด้วยว่าแล้วเขาจะรักกับพระเอกยังไง
เออเนี่ยเออดิฉันคิดว่าพระเอกคงแบบว่าเออแอบรักเขาอยู่แล้วแหละแต่แบบแต่ดูทำตัวดิ
นี่ว่าแบบไม่รู้หาวิธียังไงเข้าให้เข้าไปอยู่ใกล้ๆเขาก็เลยจงใจทำแบบนี้แหละ
ขอทุบได้ไหม ประเด็นคือฉันอยากรู้มากเลยมันจะต้องทำยังไงวะนายเอกถึงจะชอบ
เออแต่นางเอกน่าจะไม่รู้ไงว่าแบบพระเอกเป็นคนแบบหลอกตัวเองอะไรเงี้ยเออซึ่งข้างหลังก็จะมีเบื้องหลังอีกว่าแบบเฮ้ยความลับของทั้งตัวพระเอกกับนางเอกจะมีอะไรรออยู่อะไรเงี้ยเออ
ก็คือ อืม เกลียดมันนะ มีปมมีปมเพราะอย่างงั้นเดี๋ยวอย่าลืมไปรอติดตามอ่านกันในเล่มนะจ๊ะ เรื่องต่อไปอ่ะ ขอบอกก่อนว่าทั้งหมดทั้งมวลที่ผ่านมาเราเป็นแปลจีนกันหมดเลยค่ะทุกคนแต่ว่าเรื่องถัดไปนี้นั้น ขอย้ายประเทศนิดนึงก็คือเราจะไปประเทศเกาหลีกันค่ะ
ตบมือ
เป็นแปลเกาหลีอีกเรื่องหนึ่งของ LY นั่นก็คือเรื่อง Good Alpha นั่นเองก่อนหน้านี้ LY มีแปลเกาหลีอยู่แล้วก็คือเรื่อง Color Rush นั่นเองนะจ๊ะ
ค่ะ ก็คือเป็น verse เหมือนกันเลยนะ
เออว่ะ
Color เป็น Color Verse ใช่ปะ
อันนี้เป็น
Omega Verse
โอเมก้า
ใช่เพราะว่าตัวพระเอกเราที่เป็นอัลฟากับตัวนางเอกเราที่เป็นโอเมก้าซึ่งพระเอกเราจะเป็น
อืม
top model ระดับโลก
เป็น อุ้ยตายแล้ว
ต้องหล่อแน่
เลิศ เลิศโปรไฟล์ดีโปรไฟล์ดี
ๆใช่แล้วส่วนนางเอกเราเป็นแบบสัตวแพทย์
สัตวแพทย์
ใช่เป็นโอเมก้าเป็นโอเมก้าหนุ่มที่เป็นสัตวแพทย์อีกทีหนึ่ง
โอ้ยแบบเป็นคนแบบเขาเรียกอะไรนะเฉยชาป้าเหมือนแบบเป็นคนนั่นนิ่งเฉยชาอะไรประมาณนั้น
มาอีกแล้วกับอาชีพนายเอกที่ไม่ค่อยเห็นในนิยายว่า
โอ้จริงแต่ว่าเราว่ามันก็ดูไอ้นี่ดีนะดูแบบหลากหลายดีอะไรอย่างเงี้ยมีแบบให้เลือกเยอะดีเป็นอะไรนะนางเอกของเราเป็นสัตวแพทย์จ้า
สัตวแพทย์ อืม ใช่ก็เลย
ส่วนพระเอกเป็นนายแบบเนาะ
ถูกเป็นแบบ top model
การันตีความหล่อเลยอันเนี้ยถ้าอย่างนั้นนะ top model
จริง
ถูกไหม
ใช่ซึ่งในเรื่องอ่ะเรื่องอย่างที่บอกว่าพอนางเอกเป็นโอเมก้าใช่ปะ
อืม
เขาก็จะเป็นโอเมก้าและเป็นสัตวแพทย์เขาก็จะมาเจอกันในมุมที่เหมือนกับว่าพระเอกก็คือพาสัตว์เลี้ยงมาหาหมอแล้วก็มาเจอกับตัว
ตัวนายเอก
นางเอกใช่
โอ
เขาก็คงจะมีแบบว่าคือเหมือนแบบ
้
มีความคลิกกันในมุมที่แบบ ในมุมที่ นางเอกเป็นคนช่วยชีวิตสัตว์เลี้ยงที่แบบว่าพระเอกแบบรักมากๆอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอาประเด็นนี้มาแบบเข้าหาตัวนางเอกอีกทีหนึ่งด้วยอะไร
อ๋อ ก็คือเราอาจจะไม่ได้เจอพระเอกตามที่แบบงานเดินแบบเจอที่ไหนอ๋อโรงพยาบาลสัตว์ <laughs> ก็คือมาตามต่อนายเอกของเรานั่นเอง
ใช่
วิตายแล้วนะคะจริงๆต้องบอกว่า โอเมก้าเวิร์ดก็มีความน่าสนใจในตัวของมันเองอยู่แล้วด้วยเนาะแต่ยิ่งแบบว่าเป็นแปลเกาหลีด้วย ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะถ้าใครอยากรู้ว่าเรื่องราวของทั้งสองคนเนี้ยจะเป็นยังไงเขาแบบซึนกันขนาดไหนหรือว่าแบบจะรักกันได้ยังไงเข้าหากันยังไงอะไรนายเอกจะยอมเปิดใจไหมใดๆอยากให้ทุกคนไปรอติดตามอ่านกันได้ในเล่มนะจ๊ะ
นี่ว่า character ของน้องหมาน่าสนใจอยู่นะแบบอยากรู้ว่าในเรื่องอะตอนที่คุยเรื่องย่อกับกอง
อืม
มีความสนใจว่าแบบเฮ้ยน้องหมาของน้องหมาหรือน้องแมว ไม่รู้เหมือนกันว่าตอนนี้เป็นตัวอะไร
จำไม่ได้จริง
แต่ว่าน้องสัตว์เลี้ยงของพระเอกอะอยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะมีบทในเรื่องขนาดไหนอะไรเงี้ยเพราะการที่นิยายมีแบบสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งแบบน่ารักน่ารักมาเป็นตัวแบบมันเป็นตัวดำเนินเรื่องคล้ายๆเหมือนมาเป็นพ่อสื่อด้วยอะไรเงี้ย
เออแล้ว อือฮึ เออ
มันค่อนข้างจะแบบเฮ้ยทำให้นิยายดูมีความแบบ
มันดูใช่มันจะดูมีทั้งแบบความน่ารักความมุ้งมิ้งแล้วมันก็จะมีคือเราอะเชื่อว่าเรื่องเนี้ยมันก็จะมีในเรื่องของปมในของทั้งของแต่ละคนของนายเอกซึ่งอ่ะเราขอแอบกระซิบเล็กๆว่าเขาก็มี
กลมกล่อมขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
มีปมเล็กๆของเขาเหมือนกันก็อยากให้ทุกคนไปติดตามอาจจะเป็นเหมือนแบบเป็นน้องหมาน้องแมวสื่อรักแล้วทำให้เรื่องมันดูแบบ smooth ดูแบบว่าไม่ได้แบบหนักจนเกินไปอะไรอย่างเงี้ยอาจจะทำให้เราแบบอุ๊ยแบบน่ารักอะเราอาจจะอยากแบบเลี้ยงหมาเลี้ยงแมวตามก็ได้อะไรแบบนี้
ใช่ใช่ อยากเรียนสัตวแพทย์
เฮ้ย
เกินไปใช่ไหม
ไม่ฉันถ้าเธอบอกอยากเรียนสัตวแพทย์ฉันอยากมีแฟนเป็นสัตวแพทย์ถ้าอย่างนั้น
โอเคโอเคได้จ้า
โอเคไหม เรายังมีอีกเรื่องหนึ่งมากระซิบบอกกันสักเล็กสักน้อยนะคะกับเรื่องสุดท้ายอันนี้เชื่อว่าแค่ถ้าบอกชื่อนักเขียนไปต้องมีคนแบบ
ฉันรออยู่
กรี๊ดออกมาเพราะว่าทุกน่าจะมีหลายๆคนที่กำลังรอเรื่องนี้จากคนเขียนท่านนี้กันอยู่นะคะก็คือเรื่องของอาจารย์มุสุลี
ใช่
นั่นเอง เราสามารถบอกชื่อเรื่องได้ไหมคุณป๊อปหรือว่าอย่างไร
ได้บอกไปเลยก็ได้
นั่นก็คือเรื่อง
เฮยเทียน
เฮยเทียนนั่นเองก็อยากให้อันนี้ก็อยากให้แบบ แฟนๆของอาจารย์มุสุรีนะคะมารอติดตามกันด้วยว่าเรื่องนี้พี่วายจะพาออกมาประกาศตัวเมื่อไหร่แต่รับรองว่า มีให้อ่านกันแน่นอน
คือพล็อตแบบตอนที่อ่านครั้งแรกคือพล็อตค่อนข้างน่าสนใจเพราะว่า ปกติแล้วนี่จะเจองานแบบนี่จะรู้จักอาจารย์มุสลีจากงานจีนโบราณมาก่อน พอมาเจอเรื่องนี้แบบมันเป็นจะบอกว่าจีนปัจจุบันก็ไม่ใช่มันดูเป็นแบบจีนอนาคต
มันเป็นเขาเรียกว่ามันเป็นแบบเป็นไซไฟอ่ะทุกคนซึ่งเราก็แบบ ก็คาดไม่ถึงเหมือนกันคือมันก็เหมือนเป็นปัจจุบันที่เป็นแบบล้ำอนาคตไปอีกอะไรอย่างเงี้ย
อนาคตไปอีกใช่ ก็เลยจะค่อนข้างแบบมีความว้าวอะไรเงี้ยถ้าอยากใครอยากได้แบบว่าแบบความแปลกใหม่หรือแบบว่า
อืม
mood tone ที่ไม่ค่อยเจออะไรอย่างเงี้ยคือเรื่องเนี้ย ค่อนข้างตอบโจทย์เลยแบบโหโลกอนาคตแบบอนาคตจ๋ามีแบบแคปซูล
อืม อุ๊ย
มีแบบระหว่างดวงดาวอะไรอย่างเงี้ย
ถ้าใครที่ชอบแนวไซไฟอะไรอย่างงี้เพราะฉะนั้นต้องแบบรอติดตามกันเลยนะคะหรือว่าถ้าใครแบบอาจจะแบบไปอ่านภาษาจีนมาแล้วนู่นนี่นั่นลองมาเมาท์มอยกับพี่วายกันได้นะจ๊ะแต่ว่าจะประกาศเมื่อไหร่นั้นอยากให้ทุกคนรอติดตามกันด้วยนะคะไม่ใช่เฉพาะเรื่องนี้เรื่องเดียวนะทุกเรื่องเลยอยากให้รอติดตาม <coughs> ที่ทั้งทางเพจแล้วก็ทาง Twitter ของ Every ด้วยนะคะ
ใช่แต่ก็ทั้งหมดเนี่ยที่เอามาเล่าให้ฟังอ่ะจริงๆมันก็ไม่ใช่ทั้งหมดอีกทีหนึ่งนะ
ถูกต้องอย่าลืมอันนี้แค่เป็นแบบงานแปลนะ
มันจะ อันนี้แค่แบบถ้าแค่งานแปลด้วยแล้วก็แค่เป็นงานแปลแค่ส่วนหนึ่งเหมือนกันเพราะว่างานไทยเราก็ยังมีอยู่เนาะ
ถูกต้อง ถูกต้องแล้วเรายังมี
แล้วก็งาน
ผลงานดีๆจากนักเขียนไทยอีกมากมายเลย
ใช่แล้วก็จะมีงานแปลอีกกองหนึ่ง
โอ้
ที่เราค่อยว่ากันเนาะ
อุ๊ปส์
อันนี้ก็แค่แบบว่าเอามาแบบ
อุ้ยตายแล้ว
จุ๊บจิ๊บ
ให้แบบพอกันแบบเขาเรียกอะไรนะ ปีนี้นักอ่านของเราจะได้มีเป้าหมาย
กระชุ่มกระชวย
<laughs> ในการตั้งตารออะไรอย่างนี้นะคะถ้ามีเรื่องไหนที่น่าสนใจหรือว่าแฟนๆแบบเฮ้ยอยากอ่านเรื่องประมาณนี้จริงๆอ่ะกระซิบมาบอกกันได้ว่าแบบอุ๊ยเรื่องนี้น่าสนใจนะคะอะไรอย่างเงี้ยแต่ใดๆก็
ใช่ หรือแบบว่าถ้าในบรรดาทั้งหมดที่พูดถึงวันนี้มีเรื่องไหนที่แบบ รอที่สุดก็คือคอมเมนต์มาคุยกันได้
ใช่ ถูกต้องอย่าลืมนะคะมาคอมเมนต์มาแบบเอ้ยพูดคุยกันได้ฝากข้อความกันได้ว่าพี่วายคะแบบหนูชอบเรื่องนี้มากเลยค่ะรอติดตามเรื่องนี้นะคะหรือว่าเรื่องที่ผ่านมานะคะอยากจะอวยยศปกเล่มไหนก็สามารถมาพูดคุยกันได้นะจ๊ะ
ใช่ค่ะเผื่อแบบปีหน้ามาทำอะไรแบบนี้อีกแบบ
ถูกต้องหรือว่าแบบ
ไปต่อกอง
ชอบอะไรแบบไหนยังไงใช่ใช่แล้วนี่ถ้าสมมติว่าคลิปนี้นะได้รับกระแสดีเราอาจจะมีแบบมีอะไรมาเซอร์ไพรส์มาเล่าให้ทุกคนฟังอีกก็ได้จ้า
มีอะไรอีกไหมคะ
บอกให้
ใช่เลยจ้าจัดไป
อ่ะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้นะคะก็หมดแล้วนะคะกับปีนี้ เรียกว่าแบบพอมาเป็นน้ำจิ้มให้ทุกคนได้แบบวิกระชุ่มกระชวยกันแหละแต่ว่าเรายังไม่หยุดแค่นี้นะคะเราจะพยายามหาผลงานดีๆมาให้กับเพื่อนๆนักอ่านทุกคนอีกเช่นเคยไม่ว่าจะเป็นงานจีนงานเกาหลีตะวันตกหรือว่าจะเป็นงานไทยเองก็ตามยังไงก็ฝากให้ทุกคนนะคะติดตามเอเวอร์ไวกันด้วยสำหรับวันนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ติดตาม
Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันไว้ด้วยนะคะอย่าลืมนะมาคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้เราทั้งสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าจ้า
ลาก่อย